สวัสดีนะผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ผมก็จะมารีวิว David Villa ในแพ็กเจ็ดสิบห้าบาทกันนะครับผมนะผมก็ได้เติมไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะก็ได้เป็น David Villa มานะครับผมผมก็เติมแพ็คเป๊ปกวาร์ดิโอลาไปด้วยก็คือยี่สิบห้าบาทนะครับผมผมบอกเลยว่า ผมบอกเลยว่านะครับผมนะเป๊ปกวาร์ดิโอลาคุ้มไม่คุ้มผมไม่รู้นะผมมองว่ายังไม่ค่อยคุ้มนะสำหรับเป๊ปกวาร์ดิโอลานะแต่ว่าวิยาเจ็ดสิบห้าบาทคุ้มครับแนะนำให้เติมนะครับผมนะถึงจะอายุสามสิบสามแล้วก็เถอะแต่ผมไปลงมาเล่นแล้วเก่งมากนะเก่งสุดๆเลยนะครับผมเราจะมารีวิวกันเลยนะครับผม ไอเอ่อสูงร้อยเจ็ดสิบสี่อายุสามสิบสามนะครับผมถนัดเท้าขวานะครับผมดูดิดูไปเล่นสี่แมตช์นี่ซัดสี่ประตูอะนะครับผมนะคือหนึ่งแมตช์ต้องมีหนึ่งลูกแต่เสียดายนะเป็น dummy runner นะกองหน้าตัวหลอกนะผมถ้าเป็น dummy run ถ้าเป็นแบบ goal poacher นะบอกเลยสุดมากด้านนี้แต่กองหน้าตัวหลอกก็ดีนะครับผมไปเล่นร่วมกับลิโอเนลเมสซี่ เอ่อ พวกแบบปีกตักเข้าด้านในไม่ใช่ prolific winger ผมว่าเก่งนะครับผมนะเป็นตัวจ่ายบอลได้นะผมหาช่องนี้โคตรโหดเลยนะครับผมนะเก้าสิบเจ็ดนะครับผมเดี๋ยวก่อนจะไปดูตรงนั้นดูตรงนี้ก่อน boost ที่เขาให้มาอันนี้ boost อันแรกที่เขาให้มานะครับผมก็จะ boost ค่า finishing นะครับผม ball control kicking power นะครับผมนะแล้วก็ความแข็งแกร่งนะครับผมนะ และผมดันมาได้อันนี้นะครับผมนะก็จะ boost ball control dribbling finishing นะครับผม balance นะครับผมนะแต่ผมไม่รู้ว่ามันทับกันหรือเปล่านะเพราะว่าผมได้ boost finishing มาทับนะครับผมผมไม่รู้ว่ามันทับหรือเปล่าใครรู้ก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะครับผมนะ ก็ การ attacking awareness นะครับผมนะเกหาการหาช่องนั่นแหละนะครับผมนะอยู่ที่เก้าสิบเจ็ดถือว่าสูงเลยทีเดียวนะครับผมนะ ball control นะครับผม tight possession dribbling นะครับผมแปดสิบเก้า แปดสิบเอ็ด แปดสิบนะครับจ่ายบอลอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้วแต่ finishing เก้าสิบห้า finishing boost เยอะมากนะครับผมเพราะว่าอ๋อมันไม่ทับนะแบบนี้ไม่ทับนะครับผมแบบนี้ไม่ทับนะครับผมเพราะว่า boost ขึ้นมาเยอะเลยทีเดียวนะครับผมนะมีค่าการมันโค้งนี่คือ signature เลยนะสำหรับ David Villa นะครับผมใครไปดูไฮไลท์เก่าๆนะเพราะผมก็โตไม่ทันเหมือนกันนะใครไปดูไฮไลท์เก่าๆลูกปั่นโค้งนี่เป็น signature ของ David Villa เลยนะครับผมนะ แล้วก็ speed นะครับผมแปดสิบสามนะครับผมนะ speed ต้นแปดสิบสี่นะครับ kicking power ยิงแรงเก้าสิบนะครับผมนะจัมก็ได้นะครับผมนะมีค่าความแข็งแกร่งด้วยนะครับผมมี balance ที่ดีเลยนะครับผมนะเสียดายเท้าซ้ายเป็น medium นะแต่เป็น very high สุดมากนะครับผม skill นะผมมี rising shot นะ double touch ครับ Marseille turn นะ ครับ behind turn นะ sole control long range shooting นะครับผมนะแล้วก็มี chip shot curler นะครับผมนะมี heel heel ทาเอ่อ heel trick นะครับผมนะแล้วก็มี first time shot นะครับผม ผมยังไม่ได้เปิด skill อะไรไปเลยนะครับผมนะก็เดี๋ยวจะเปิดให้ได้ให้เมสซี่ได้ sole control ก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวค่อยมา เอ่อสุ่มวิญาณต่อนะครับผมนะเดี๋ยวเราจะพาไปดูกันเลยนะก็ฝากไว้ด้วยโดยการกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งผมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของช่องเรานะครับผม Let's go ครับผมเราไปเจอกันที่หน้าจับคู่ครับ มาครับชมจับคู่ติดเป็นที่เรียบร้อยแล้วเจอค่าพลัง สามพันหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด นะถือว่า สูงเลยทีเดียวนะ patch ใหม่นี่ผมยังไม่เจอคนค่าพลังต่ำกว่า สามพันหนึ่งร้อย เลย ผมนี่แหละต่ำกว่าเออผมก็ไม่ต่ำกว่า สามพันหนึ่งร้อย นี่หว่า <laughs> ผมเคยเจอสูงสุดนะตอนนี้คือ สามพันสองร้อย กว่านะครับผมนะก็ถือว่ามีตัวโหดเลยทีเดียวนะครับผมทีมก็ไหนครับทีมก็มาหลบ สี่ หนึ่ง สอง สาม นะครับผมนะ ก็เรามาดูกันว่าวันนี้ David Villa ผมจะเฉิดฉายแค่ไหนแล้วบอกเลยเฉิดฉายเนี่ยเพราะว่าเป็นตัวที่ผม ค่อนข้างชอบเลยทีเดียวนะครับผมนะเพราะว่าตอนมาในร่างเอ่อร่างที่มาร่างภาคก่อน ผมไม่ได้เล่นนะไม่ได้สุ่มไว้นะครับผมนะเพราะว่าไม่มีตังค์ที่จะสุ่มนะครับผมก็เลยไม่ได้สุ่มไว้เก็บไว้นะผมนะ นะเป็นวิงเกอร์หรือว่าเป็นอะไรสักอย่างนี่แหละ ผมชอบนะผมชอบเลย David Villa เป็นนักเตะที่ผมชอบนะแบบว่าไปกับบอลอะไรแบบนี้นะผมได้เป็นกองหน้าอีกหาพื้นที่ดีพลิ้วเร็ว อะไรแบบนี้ผมผมชอบนะแถมคมด้วยแถมมี signature ที่ผมชอบด้วยก็คือปั่นโค้งๆนะครับผมชอบมากนะติดสไตล์นี้นะผมนะ มาวันนี้มาดูว่าวิยาเราเฉิดฉายแค่ไหนเจ็ดสิบห้าบาทเท่านั้นก็ได้ครอบครอง David Villa นะบอกเลยว่าคุ้มนะครับผมนะเติมไว้เถอะนะครับผมนะ มาผมแกมได้ครับทีมผมมันกู้เกี่ยวรู้เล่นก่อนโบกจะซ้ายมาขวาเลยครับผม แบลลิงแฮมแทงไปเหลือจังหวะนี้วีย่าถึงไหมวีย่าไม่ถึงครับทีมเขาเล่นสั้นๆครับฟันไดอลิซเดอร์โน เดอะบอย เอาเจอระปั๊มครับตอนนี้ดีมาเรียจ่ายไปที่วีย่า ไม่ถึงวีย่าตอนนี้วีย่าไม่ได้สัมผัสบอลเลยนะผมนะตันไปก่อนนะตรงนี้เดอะบอย ไปอะ ถึงลีโอเนลสาย speed ผมก็รีวิวไปแล้วสำหรับลีโอเนลเมสซี่สาย speed นะผมจะขึ้นคลิปไปดูนี่แล้วกันนะไปติดตามกันด้วยนะครับผม สำหรับเมสซี่สาย speed นะครับ เก่งมากเลยบอกไว้ ทีมเขาเส้นบอลมาครับตอนนี้เคบิดบอย แล้วซาลีบาไปดีจ่ายมาดูเอาดูดิก็เกือบเสียเหลี่ยมมาตรงนี้ ไม่ถึงเบลลิงแฮมอีก เด้งกลางเราเป็นเฮียอะไรครับเนี่ยเออริเกอร์สวยแทงไปเลยครับตอนนี้เดอะบอยสวยเมสซี่จ่ายไปที่วีย่าวีย่าจังหวะนี้หนึ่งสองการตรงนี้แล้วหลุดมาโอ้โหหนึ่งสองยังสวยตรงนี้ โอ้วีย่าก็ได้ง้างตาอุ่นเลยครับ เอาในมาล้ำหน้าเอาจังหวะนี้ โอ้วีย่าผมเกือบได้จริงแล้ว เสียดายนิดนึงครับผม เป็นไว้จอดไปก่อนนะจากนี้เมสซี่ ฟีย่าครับผม ไม่ถึงอะจากนี้ทีมเขา ทะลุหรือเปล่าไม่ทะลุหรอกนะครับผมนะเป็นไว้ เอาชิบหายเลยเมสซี่ดับบอลอยู่แล้วจังหวะนี้แล้วก็ตันไปดีสวยเดอะบอยเนาะเดอะบอยสวยตอนนี้เปลี่ยนแกนไปเลยที่เบลลิงแฮมเอาแล้วจังหวะนี้ก็ทะลุดีน้องโอ้ ยังตายไปตีดึกเราเบลลิงแฮมน้อง ทีมเขามาลีโอแทงมาตรงนี้ก็เจอวิลเลียมซาลิบาผมไปก่อนจ่ายไปวิยาไม่ถึงวิยาเลยว่ะโอ้โหคิมิกเอาวิยาผมอยู่เลยว่ะเดอะบอยแทงยาวๆไปก่อนเมสซี่เมสซี่ล็อกหนึ่งหนึ่งจังหวะแล้วก็จ่ายไปที่ David Villa หืมกลับไปฮะ ตอนนี้วิยาเรายังแผงฤทธิ์อะไรไม่ได้นะครับผมนะแต่ทีมเขามาเดมาจูเนียเบิร์นมาตรงนี้ที่เดบิโตคาร์ลอสคาร์ลอสเปิดบอมเข้าไปจะกัดทิ้งมาก่อนนะจังหวะนี้แล้วก็บอลหลุดออกข้างไปฮะ เออวิยาผมยังไม่ได้เฉิดฉายเลยว่ะเฮ้ยให้พระเอกผมเฉิดฉายหน่อยดิเฮ้ย คาร์ลอส คิมมี่ครับผมเดอะบอยทีมเขาก็เล่นต่อบอลสั้นๆกันอยู่ตรงนี้แล้วก็เอาไม่อยู่เอาแล้วเอาไม่อยู่จังหวะนี้ซอนมีเกือบได้ห่างครับตรงนี้วิยา ออกไปก่อนเลยที่ดีบาเรียดีมาเรียหนีฟันไดไม่ได้แล้วผมฟันไดหนากว่าเยอะเลยนะครับ เอาเอาเอากระตุกเอาเก็บกระตุกเก็บอะไรอ่ะเอ้ยเอาเลยเป็นไว้ไปพลาดแบบนี้ครับซอนดาบินซอนดาบินหลุดมาได้รอบเป้าและจังหวะดีแล้วครับผมดึงสู่แล้วโอ้โหโดยซอนนั้นบินนะ โอ้เลยเกมกระตุกอ่ะโอ้โห แล้วเวลาเหลือเยอะนะครับผมนะ เอาแล้วไม่เติมแล้วเบลลิงแฮมน้องโอ้แล้วกระตุกอีกจังหวะนี้เออสวย กระตุกบ่อยจังหวะเอาแล้วมาอีกแล้วจังหวะนี้แล้วโอ้โหแล้วไม่ล้ำหน้าแน่นอนครับจังหวะนี้ โอ้เดี๋ยวดีมีซาลิบาอยู่สวยน้อง เอา แล้วมาอีกแล้วโอ้โหทะลุแบบนี้เดวิดเบ็คแฮม โอ้ อะไรครับเนี่ยโอ้โหของหลังผมเป็นไรอ่ะโทรศัพท์ผมก็ปกติอ่ะเป็นไรอ่ะโอ้คุณยินแล้วนะ โอ้โดนนำสองศูนย์นะทีมเราโดนทิ้งห่างครับผม เอาแล้ววิยาได้ไหมวิยาสวยไปสิคืนเล่นหนึ่งสองกับเควินเดอะบอยเดอะบอยจ่ายไปเมสซี่ตามไม่ไม่ทันนะ ต่อให้อัพสาย speed มาก็ถือนะผมถ้าเจอคาร์ลอสแบบนี้ไม่ไหวนะผมนะ เพราะเขาเป็นนักเตะทางตรงอยู่แล้วนะผม สวยครับเมสซี่เบิร์มาตัวนี้วีย่าโอ้โห
Two added minutes has been indicated.
จะได้วี ย่าอีกทีวีย่าล็อกหนึ่งจังหวะแล้วโอ้จนปิวเลยจาน โอ้โห นี่ยังได้ฟาวอยู่ฮะเออ เออวีย่าก็ยิงฟรีคิกได้นี่หว่าเออเดี๋ยวเอาจะเปลี่ยนเป็นวีย่ามายิงแล้วกันนะครับผมนะ เออวีย่าอยู่ไหนวะโอเควีย่าอยู่ด้านบนมา finishing ก็สูงฮะมาเราดูกัน finishing ก็สูง kicking power ก็สูงฮะดูว่าจะยิงได้ไหมนะ ประมาณนี้น่าจะได้อยู่มั้งโอเคเข้าผมบอกเลยเข้าแบบนี้ก็เป็น David Villa เรียบร้อยครับผม สองประตูต่อหนึ่งไล่มาโดย David Villa ฟรีคิกสุดสวยตรงนี้ มาดิ เพราะว่าวีย่ามีทั้ง finishing ค่ายิงฟรีคิกและก็ kicking power อีกนะครับผมยิงฟรีคิกระยะไกลคือสมบูรณ์แบบมากนะครับผมนะพวกโดพวกอะไรอย่างนี้พวกมี kicking power เยอะจะยิงฟรีคิกระยะไกลได้ดีเยี่ยมเลยนะผมนะ มาผมขออนุญาตปรับหมากนิดนึงนะครับผมนะ อื ทศาและกันแทนเดอะบอยเดอะบอยนี้ไม่มีบทบาทเลยบทบาทน้อยมากนะครับผม
Green backpack.
เอ่อซอนมินละกันนะช่วยไปเชื่อมเกมกับ David Villa หน่อยนะครับผมนะ มา คลิปนี้อยากแพ้ชนะลงหมุนครับได้ฟรีคิกสุดสวยของวิยาไปแล้วครับ
Substitution for Barcelona.
<laughs> ไฮไลท์คลิปไหมไฮไลท์คลิปต้นเกมไหม
Number seventeen,
เออไฮไลท์ต้นคลิปอะ
De Bruyne.
มาผมเกมเกมขึ้นหลังกันต่อเลยครับผม
Di Maria.
เออสวยเบลลิงแฮม เมสซี่สาย
Number eighteen,
speed ไม่ถึงฮะเอาชิบหายแล้วผมจังหวะนี้เหลือโรดิเกอร์คนเดียวโอ้โหได้ทะลุสวยด้วยเนย์มาร์จูเนียร์เนย์มาร์จูเนียร์เจอโรดิเกอร์บังไปผมจังหวะนี้บังเหลี่ยมมิดเลยโรดิเกอร์
number twenty,
เมสซี่หนึ่งสองกันกับจูดเบลลิงแฮมได้จ่ายมาตรงนี้ทะลุมาสวยเลยจังหวะนี้แล้วก็จ่ายไปที่ David Villa โอ้โหผมลืมไป วิยาไม่ใช่ poacher วิยาเป็น dummy runner นะของหน้าตัวหลอกนะผมนะก็จะให้หาช่องแบบดีๆมันก็ลำบากอยู่นะเดี๋ยว หนึ่งสองกับวิยาวิยาทะลุมาตอนนี้ยิงเรียบร้อยสองสองครับตีเสมอเนี่ยทันต้นตีจาก David Villa คนดีคนเดิมแล้วครับผม เอามาแล้วแล้ว David Villa เอามาแล้วละ สองลูกรวดครับสำหรับ David Villa ครับผมยิงตีเสมอให้กับทีมเราเป็นสองประตูต่อสองแล้วครับผม แม่งเกมกระตุกชิบหายเลยผม แต่ตอนนี้ทีมเขามาอีกแล้วผมซอนบินซอนมินจังหวะนี้ซอนซอนจังหวะนี้ล็อกเลี้ยงเหมือนล็อกเล็กเหมือนเน็กตาโซแล้วก็จ่ายมาตรงนี้หนึ่งเควินเดอะบอยแล้วก็เคลียร์อีกทีครับผม เคลียร์อีกหนึ่งทีครับผมแม่เกือบไปอะทอซาปั๊มสวยจังหวะนี้ ซอนมิน โอ้โหซอนจ่ายแบบนี้
The attendance for this match was seventy-one thousand five hundred fifty.
อนาคต เกินไปครับผม <laughs> ทีมเขามาเมสซี่ ลีโอเนลลีโอเนลเจอปั๊มไปดิเป็นลีโอเนลเมสซี่เอ่อธรรมดานะผมก็คืออัพ dribbling นะครับผมนะ แต่นี้ทีมเขามาแล้วจังหวะนี้ก็ลำหน้าเกือบไปอะ เกือบไปครับผม อ๋อไม่เป็นไรวิยาเสมอสองสองให้ได้ครับผมจังหวะนี้เรายังมีเวลาเหลือที่จะยิงแซงหรือว่าโดนยิงนำนะครับผมเป็นไปได้ทั้งนั้นเลยนะผมนะ ดอกสองหน้านะครับผมนะชีวิตเรามันก็แบบนี้แหละนะครับผมนะมีได้มันก็ต้องมีเสียนะครับผมและทีมก็ส่วนมาโดยเควินเดอะบอยครับเดอะบอยมาอีกแล้วเดอะบอยน่ากลัวเหลือเกินแล้วเอ้าแล้วเก็บกระตุกเหี้ยอะไรเนี่ยโอ้โหเลยเมสซี่แล้วเข้าไปล่อเป้าเกือบไปครับโอ้โห อืมเมสซี่ไม่ได้ด้วยครับผมแต่นี้ทีมก็ได้สวนมาคลอสคลอสคืนหลังกลับมาที่คิมมิสคิมมิกเปลี่ยนเกมออกมาโอ้ยอะไรเก็บกระตุกอะ โอ้โดยที่โทรศัพท์ผมก็ปกติไปแล้วเนี่ยโอ้โห ทุ่มไกลมาตอนนี้ลูดีเกอร์เอาแล้วชิบหายแล้วคาร้อนอีกทีได้เคลียร์ไปได้วิยาเก็บได้ไหมเก็บลำบากแล้วครับเจอเวอร์จิลฟันได้นะเอาเดวิลล่าแต่ ผมงงว่ะทศาทศาน้องสวยครับเออไม่ถึงไม่เป็นไรครับถือว่าให้บอลไปอยู่แดนเขาไว้ก็ยังดีนะผมนะ มาที่เดวิดแบ็คแฮมแบ็คแฮมเจอคาร์ลอสคาร์ลแบ็คแฮมยังไปได้ก็เตะคาร์ลอสไปครับผม แต่เราเตะมุมเลยครับผมดูว่าเดวิดแบ็คแฮมจะเล่นอย่างไรนะครับผมน่าจะ bomb แหละนะครับผมนะ หรือว่าลูกสั้นก็ประมาทไม่ได้สำหรับเดวิดแบ็คแฮมเฉพาะลูกนิ่งนะครับผมนะ เปลี่ยนฝั่งนะผมน่าจะใช้เป็นเท้าซ้ายของ รูเบโซคาร์ลอสนะแล้วเปิดบอลกลางมาได้ได้โคโอ้โหเรียบร้อยไปเลยครับ ทีมก็ยิงพลิกดำครับผมโดยที่โทรศัพท์ผมก็กระตุกนะครับผมนะไม่ใช่โทรศัพท์เดี๋ยวมันตุยซื้อนะผมนะเพราะว่าผมก็โทรศัพท์ผมก็ มันลื่นปกตินะผมนะ ทศาเปลี่ยนแกนไปเลยจังหวะนี้เลยก็ถึงด้วยโซนบินโซนบินทะลุมาโซนบินจังหวะนี้ขอตักกลับไปให้ David Villa ไม่ถึงครับผมและเบลลิงแฮมเติมอีกทีถึงวิยาไหมถึงวิยาจะล้ำหน้าแล้วครับผมโอ้โห โดนนำซะด้วยนะครับผมแต่ไม่ยอมหรอกนะครับผมเวลาเหลือนะผมนะถึงจะโทรศัพท์ผมจะเป็นต่อก็เถอะนะผมก็ไม่ยอมหรอกนะ แต่สเกนบอมยาวมาด้านหน้ามีวิลเลียมซาลิบาพักอยู่เลยจังหวะนี้ไปครับผมทศา เลวียาแทงออกไปที่เลเมสซี่ไม่ถึงอะ ทีมเขาแทงสวนมาจังหวะนี้ ตันไม่วิลาตันน้องโอ้โหวิลาตันไม่อยู่ชิบหายแล้วตัดตัดข้อเออตัดข้อยังหักข้อ เมสซี่ทะลุมาเมสซี่ไปได้เรื่อยๆแล้วโอ้โหเราไม่ฝากเบลลิงแฮมมาโอ้ ทศาสวย ไปครับพลิกหนึ่งจังหวะโอ้โหวิยาพลิกไม่ไหวแล้วเจอฟานได้ตันนะอย่างกันเหล็กเลยครับผม โอ้โหเปลี่ยนแกนตัวนี้สวยมากเดวิดแบ็คแฮม แบ็คแฮมเปิดเข้าไป
Four added minutes has been indicated.
เกือบสวยจากนี้เอาจะหมดเวลาแล้วชิบหายเลยทศาวได้สวยเออเบลลิงแฮม ไปเบลลิงแฮมเติมหน่อยน้องแล้วจ่ายไปที่เบลลิงแฮมเบลลิงแฮมรอหนึ่งจังหวะก็ดีดไปแล้วคาร์ลอสโอ้โหเอาเลยพลิกมาแบบนี้ใส่สกอร์รอได้เลยสามประตูต่อสามโดยลีโอเนลเมสซี่ครับผม เอาให้ได้แล้วครับผมเมสซี่ เกือบโดนเกือบแพ้แล้วนัดนี้นัดนี้นะผมสามสามไปก่อนนะแต่เวลายังไม่หมดครับเวลายังไม่หมดอย่าเพิ่งนับศพทหารแล้วปีสุดท้ายเป็นของใครโอ้เป็นของเขาแต่เราไป หมดเวลาการแข่งขันนะครับผมนะเราเสมอด้วยสกอร์สามประตูต่อสามโคตรมันเลยนะผมนะวันนี้ได้ภาพวีย่าสวยๆไปเยอะเลยนะก็ฝากด้วยการกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งผมด้วยนะถ้าใครอยากได้คอนเทนต์อะไรนะผมก็ยังคิดไม่ออกนะสำหรับ patch ใหม่นะครับผมนะแต่ก็รีวิวไปก่อนแล้วกันนะขอตัวลาไปก่อนสวัสดีนะครับ
Information currently being displayed on the screen.